สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง Chop Craft นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเอ่ออยู่ในช่วงของการออกแบบวงจรกันนะครับ ในเรื่องการออกแบบวงจรเนี่ยเราก็ นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าในการใช้งานอุปกรณ์นะครับ ในการ test นะครับ ในการทดสอบวงจรต่างๆนะครับ อุณหภูมิของตัววงจรที่เราใช้นะครับ ก็มีผลนะครับแผ่น พี ซี บี ในการออกแบบนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้แรงดันที่เราใช้นั้น match กันหรือเปล่านะครับ ก็จะมีผลต่ออุปกรณ์นะครับ เวลาใช้ระยะยาวนะครับ ดังนั้นพี่สืบก็จะ ได้รับคอมเมนต์เหล่านี้เข้ามาทางช่อง YouTube ทางคอมเมนต์ Facebook แล้วก็ ไลน์ มาก แล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้นำบอร์ดไปทดสอบใช้งานนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ได้มีการแนะนำให้พี่สืบนะครับ วัดอุณหภูมิ แต่ที่พี่สืบได้บอกได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ท่านนั้นไปแล้ว ก็คือพี่สืบใช้ตัว เซนเซอร์นะครับ อินฟราเรดนะครับ Thermo Thermometer นะครับ ตัวนี้นะครับ อินฟราเรด Thermometer นะครับ เพื่อวัดนะครับ วัด เนี่ยนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมจะมีค่าอุณหภูมิบอกนะ เนี่ยครับ อ่าวัดอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมอนิเตอร์ดูค่าต่างๆนะครับ แต่ ในในเมื่อเราทดสอบอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้เห็นทั้งแผงวงจรนะครับ เราไม่ได้ดูทางโดยองค์รวมทางแผงวงจรว่าตัวแผง พี ซี บี เนี่ยที่เราออกแบบนะครับ มีผลอะไรไหมนะครับ มีมีอุณหภูมิที่มันแตกต่างไปจากเดิมไหม ก็คือมันมีการแผ่ความร้อนได้ดีหรือเปล่า ในส่วนของการออกแบบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการทดสอบตรงนี้เพิ่มเติม ซึ่งพี่สืบได้คุยกับ เอฟ ซี ท่านนั้นและ เอฟ ซี นั้นมีความใจดีมากเลยนะครับ ที่ให้พี่สืบนำกล้อง Thermal มาใช้งานนะครับ ในการทดสอบในครั้งนี้นะครับ แต่กล้อง Thermal ที่ถูกส่งมาเนี่ยเป็นกล้อง Thermal ที่ไม่ได้รองรับระบบ Windows นะครับ จากนั้นพี่สืบก็ได้ทำการเขียนโปรแกรมนะครับ Python เหมือนเหมือนเดิมครับ ในการที่เอาภาพจากกล้องขึ้นมาโชว์นะครับ กล้อง Thermal ก็สามารถที่จะทำภาพขึ้นมาโชว์เนาะแล้วก็ดูอุณหภูมิความร้อนนะ แต่พี่สืบนะครับไม่ได้เขียนเพื่อ calibrate นะครับ ว่าอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยพี่สืบยังไม่ได้เขียนนะครับ แต่ว่าอ่าเราเราสามารถเขียนได้แล้วก็ calibrate ได้นะครับ เพื่อจะเทียบอุณหภูมิว่าค่าสีประมาณนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เนาะ ข้างบนก็จะมองง่ายกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่สืบจะเปิด อ่า test ให้ดูนะครับ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวพี่สืบจะจ่ายไฟไปลองจ่ายไฟไปหกโวลต์นะครับ เพื่อจะ test อุปกรณ์นี้บอร์ดตัวนี้นะครับว่า มีความร้อนเพิ่มขึ้นไหมเห็นไหมครับ ดูจากจากรูปนะครับ ดูจากกล้องที่แสดงให้เราเห็นนะครับ ตัว แอล เอ็ม สองเก้ สองห้าเก้าหก เนี่ยก็จะเริ่มมีความร้อนขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่ะ ep สามสิบสอง นะ ก็เริ่มมีความร้อนขึ้นมานะครับ ส่วนที่มีความร้อนก่อนเพื่อนเลยอยู่ข้างหลังนะ ข้างหลังจอเนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็จะมีความร้อนสะสมขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่สืบจริงๆเนี่ยควรจะใช้อ่าให้มันแสดงอุณหภูมิตามสีเนาะ เดี๋ยวพี่สืบลองวัด แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก ให้นะครับ ตอนนี้ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ตัวกระดองตัว ep สามสอง คือ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ นี่เริ่มขึ้นมาแล้วนะ ปล่อยไว้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ อ่า แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก เป็น สามสิบเก้า แล้วนะครับ ก็นิ่ง ๆ อยู่ประมาณนี้ จริง ๆ ต้อง test นานมากนะ เพื่อนๆ นะครับ อ่า พี่สืบก็ได้ทำการ test โดยใช้กล้อง Thermal นะครับ อ่า ตอนนี้พี่สืบจ่ายไป สิบสอง โวลต์นะครับ เพิ่มแรงดันเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ เพราะเมื่อกี้พี่สืบมีการตัดไฟนะครับ แล้วก็อัดแรงดันเพิ่มเติม รู้สึกจะร้อนขึ้นนะครับ อ่า แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก ร้อนขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้า องศานะครับ เป็น สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ ep สามสิบสอง เนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เกือบหนึ่งองศาเลยทีเดียว ดู อ่ะ ดูดิ ดูสีมัน สีมันก็เริ่มขึ้นมา ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะ นะครับ ก็แสดงว่าเมื่อแรงดันเพิ่มนะครับ ก็มีผลต่ออุณหภูมิเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในคนละบริบทเนาะ ว่าสเปคที่เราทำขึ้นมาเนี่ย สเปคที่เราใช้ตัว ep สามสอง เนี่ย มันไม่ควรเพิ่ม เพราะว่ามันถูกปรับแรงดัน ถูก อ่า ถูก ถูกวงจรปรับแรงดันให้เหลือ tuning ให้เหลือ สาม โวลต์อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวที่ต้องรับภาระหนักขึ้นก็คือ แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก นะครับ ที่จะรับภาระหนักขึ้นนะครับ อ่า แต่อุณหภูมิก็ควรไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ควรร้อนนะครับ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่อุปกรณ์นะ บางที แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก ก็ทนได้อยู่แล้ว แต่บางครั้งอะมันไป อ่า สมมุติเราใส่ L ตัวเล็ก อ่า โหลดเราเยอะมันก็ร้อนนะครับ เราก็ต้องใส่ L ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี อาร์ หนึ่งสองห้า หรือจะเป็น อ่า จาก ดี อาร์ เก้าสิบ ก็เป็น ดี อาร์ หนึ่งสองห้า นะครับ ก็จะมีส่วนช่วยได้นะครับ แต่เมื่อเราเพิ่มนะครับ ค่าใช้จ่ายเราก็เพิ่มนะครับ เราก็ต้อง balance ให้ดีเนาะ เดี๋ยวพี่สืบจะจ่ายไป ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวดู ดูความร้อนตรงเนี้ย จะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เนี่ยนะ เห็นไหม พอพี่สืบไปแตะนะ อุณหภูมิก็ drop ลง drop ลงนะครับ อ่า ตอนนี้จ่าย ยี่สิบสี่ อ้อ ไม่ใช่นะครับ ตัว อ่า ภาคจ่ายไฟพี่สืบจ่าย ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ภาค ยี่สิบห้า โวลต์ อ่า เดี๋ยวพี่สืบวัดอีกทีนะ อา ได้ สี่สิบ เท่าเดิมนะครับ ไม่ได้ร้อนขึ้นเลยนะครับ อา ตัว ep สามสิบสอง ก็ไม่ได้ร้อนขึ้นนะครับ ก็คงตัวเท่าเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีนะครับ ใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบอุณหภูมิได้นะครับ วงจรเนี่ยเรามาวางแล้วก็ test ครับว่าวงจรที่เราออกแบบมานั้นมีอุณหภูมิเท่าไรนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็น อ่า ตัวเลเซอร์อย่างเดียวที่วัดได้จุดเดียวนะครับ เราสามารถใช้ทั้งกล้อง Thermal ที่มี เอ่อ ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็มาเขียนโปรแกรมเพิ่มเติม หรือไม่ได้เขียน ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเขียนก็ได้ เราใช้ เอ่อ ตาม concept เดิมก็ได้นะครับ อา แต่พี่สืบ อ่า มีเหตุผลเนาะที่จะเขียน เอ่อ เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เพื่อน ๆ นั้นมีความรู้ความเข้าใจในส่วนอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นที่เราจะนำกล้องตัวนี้ไปประยุกต์ใช้งานในเรื่องของ เอ ไอ นะครับในการตรวจสอบต่างๆ สิ่งต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้กล้อง Thermal มีราคาถูกนะครับ ไม่ ไม่ เพียงไม่ ถ้าเราสั่งซื้อจากพี่เฉินของเรานะครับ อ่า เราก็ได้ราคาถูกนะครับ เราก็คุย อ่า ให้ match กันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ แล้วก็สงสัยในข้อมูลที่พี่สืบเอามาแชร์นะครับ แล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ แล้วก็มาปรึกษาหาความรู้แล้วก็พัฒนาให้พวกเราก้าวไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้พี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย